โรงเรียนดงสวรรค์วิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 8 หมู่ที่ 1 ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2505 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 412 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 29 คน
สวัสดีครับ ผมนายยงยุทธดวงมาลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่4ประธาน สถานศึกษาโรงเรียนหนองแสนพิทยา ซึ่งตอนนี้นะครับทางโรงเรียนหนองแสนพิทยา ก็ได้รับการสนับสนุนหรือว่าในเขตพื้นที่ ดูแล ลูกหลานในการเรียนการสอน ประมาณอยู่มีอยู่7หมู่บ้านที่ใช้บริการโรงเรียนหนองแสนพิทยา ซึ่งตอนนี้ทาง หมู่บ้านเฮา ประกอบอาชีพส่วนมาก เป็นอาชีพ เกษตรกรเป็นส่วนหลาย ซึ่งมี ลูกหลานเฮาที่มาเรียนอยู่นี่ส่วนมากก็อยู่นำปู่ย่าตายาย พ่อแม่ก็ไปทำงานอยู่ทาง ภาคกลางทางกรุงเทพหรือว่าปริมณฑล ซึ่ง ในหลักๆก็คือ ลูกหลานของเฮา ในช่วงตอนนี้ ปัญหาของเฮามีคือหนึ่ง ลูกหลานติดโทรศัพท์ติดเกม บ่ ค่อยเรียนตามที่ควร ซึ่งทาง ผู้นำชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมกับทางคณะครู ก็ได้ ติดตามลูกหลานที่ เรียน บ่เต็มที่ เพื่อ อยากให้ลูกหลานเฮา ได้มีความรู้ ในด้าน การศึกษาเพิ่มขึ้นดังนั้นมื้อนี้เป็นโอกาสดีที่ทาง ผู้นำชุมชนและก็คณะกรรมการสถานศึกษา ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับเฮ็ดรั้วโรงเรียน เพื่อ ในการพัฒนานะครับร่วมกันบ่ว่าจะเป็น บ้านวัดโรงเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ทางชุมชนเฮาได้ร่วมกันนะครับทุกๆด้านตลอดมา ซึ่งในโอกาสต่อไป จะพยายามที่ดีที่สุดเพื่อให้ลูกหลานของเฮาได้จบภาคเรียนที่ สมบูรณ์แบบต่อไปครับสวัสดี
โรงเรียนดงสวรรค์วิทยาสนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรมและเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านการติดตามค้นหาเด็กนอกระบบครบ 100% จากผลการติดตามเด็กนักเรียนที่ตกหล่นจำนวน 46 คน พบเจอตัวเด็กครบ 46 คน ซึ่งมีสาเหตุที่แตกต่างกันได้แก่ ขาดแรงจูงใจในการเรียน 20 คน เข้ารับการศึกษาที่ต่างประเทศ 11 คน ย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครอง 10 คน แต่งงานสร้างครอบครัว 5 คน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวอ้างนั้น ทางโรงเรียนดงสวรรค์วิทยาได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการออกติดตามแนะแนวการศึกษา จึงสามารถนำตัวนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบได้ 1 คน ทั้งนี้ปัจจุบันโรงเรียนดงสวรรค์วิทยายังคงเฝ้าติดตามหานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนดงสวรรค์วิทยา มีจำนวนนักเรียนที่มีโอกาสในการเข้าสอบพิซซ่าจำนวน 20 คน และมีนักเรียนจำนวน 2 คน ที่ผู้ปกครองได้แจ้งความประสงค์ย้ายไปศึกษาต่อที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกร ปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนดงสวรรค์วิทยา มีบุคลากรที่มีคุณสมบัติในการขอเลื่อนมีวิทยาฐานะ ได้แก่ วิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 1 ราย ผ่านการประเมินแล้ว วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 2 ราย ปีงบประมาณ 2568 มีบุคลากรที่มีคุณสมบัติในการเลื่อนมีวิทยาฐานะ ได้แก่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 2 ราย อยู่ระหว่างศึกษาและเตรียมการยื่นประเมิน โรงเรียนดงสวรรค์วิทยาไม่มีข้าราชการครูที่ถูกฟ้องร้องจากปัญหาหนี้สิน และทางโรงเรียนมีข้อเสนอแนะแนว ให้สถาบันการเงินปรับลดจำนวนดอกเบี้ยในการกู้ยืม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ โรงเรียนดงสวรรค์วิทยาได้รับเลือกเป็น1ใน 10 จากสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา Equity Lab ของวสส ร่วมกับ SEA Thailand และโรงเรียนนานาชาติ ได้รับทุนสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มุ่งหวังที่จะอนุรักษ์และยกระดับงานหัตถกรรมนี้โดยบูรณาการเข้ากับการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพของนักเรียน ทำให้มีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่อพัฒนาทักษะการทอผ้า เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ฝึกทักษะการเป็นผู้ประกอบการจนเกิดประสบการณ์และมีทักษะที่ยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนดงสวรรค์วิทยา เป็นโรงเรียนแกนนำ1โรงเรียน1อาชีพ โรงเรียนดงสวรรค์วิทยาได้กำหนดวิธีการดำเนินงานควบคู่กับวงจรคุณภาพ PDCA โดยการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน และชุมชนดังนี้ ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ ยอดขายผลิตภัณฑ์เนคไทจากผ้าทอมือของโรงเรียนดงสวรรค์วิทยา หากเป็นช่วงเทศกาลจะทำยอดการจำหน่ายได้ค่อนข้างดี ยกตัวอย่าง เดือนสิงหาคม ที่มียอดขายสูงที่สุดในรอบปีการศึกษา 2567 โดยมีรายรับ 9,428 บาท รายจ่าย 5,434 บาท และผลกำไร 4,664 บาท ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ นักเรียนเกิดความเข้าใจหลักการประกอบอาชีพ ได้ซึมซับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อน รู้จักเสียสละ มีจิตอาสา ได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นนามธรรม และมองเห็นเป็นรูปธรรม อันนำไปสู่การพัฒนาตนเอง รู้จักมองหาสิ่งที่มีคุณค่าในชุมชน เข้าใจถึงกระบวนการ มีความรอบรู้ และที่สำคัญมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน เป็นการกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนเตรียมพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคปัจจุบัน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ โรงเรียนดงสวรรค์วิทยาทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของการสร้างความร่วมมือระหว่างนักเรียนและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัญหาและอุปสรรค การผลิตเนคไทจากผ้าทอมือ ผลิตเพียงไซส์เดียวคือไซส์มาตรฐานสากล ตามข้อตกลงของขอบข่ายที่มอบทุนสนับสนุน จึงไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าบางกลุ่มได้ ผ้าทอมือมีราคาสูง จึงทำให้ต้นทุนการผลิตสูง และเมื่อนำออกจำหน่ายจึงมีราคาที่สูงตามไปด้วย แนวทางแก้ไขปัญหา สามารถแก้ไขปัญหาโดยการสร้างแพทเทิร์นใหม่ และปรับขนาดการตัดเย็บให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า โรงเรียนเปิดโอกาสให้ชุมชน มีส่วนร่วมในการลงทุน เพื่อลดต้นทุนในการผลิต เพิ่มกำไรและขยายตลาด